มา มาจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็มีตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ ตำกินเองแบบบ้านๆ เนาะค่ะ มา มา แวะเข้ามาจ้า พู้นล่ะ คนตำ ตำเป็นตาแซ่บว่าซั่น โอ้ แซ่บบ่น้อ แซ่บแซ่บคือเก่าล่ะจ้า แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเนาะค่ะ ตำกินเองอะ เจ้าของบ่ว่าแซ่บ จักไผสิว่าแซ่บน้อ ซิมแล้ว ซิมแล้ว เป็นจั่งใดล่ะคนซิม โอ้ย แซ่บแล้ว พู้นล่ะ เทเนาะบาดทีนี้ เทเบิ่งกันนะ เป็นตาแซ่บบ่ ป๊าด สีสันเป็นตาแซ่บอยู่ตั่วนี่ มาจ้า มา ตำแล้วแล้ว เอ้ย ขวดลงไป พู้นล่ะ เต็มจานโมกโกก มันสิกินเบิด ถ้าพี่น้องบ่มากินนำ เอาปิ้งไก่ลงมา เอาปิ้งไก่ลงมา เอามาเบิ่งกันน่ะ ปิ้งไก่มันเป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บคือตำบักหุ่งบ่ โอ้ย คือช้าแท้ ผู้ไปเอาปิ้งไก่แหม หิวแล้ว ไวๆ แหน่ เท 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 เออ เทลง พู้นล่ะ ปิ้งไก่แหม ปิ้งไก่ซื้อจ้า ปิ้งไก่ซื้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้า เป็นตาแซ่บคัก มา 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 พี่น้อง แล้ว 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 แล้วจ้า